สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับครูตั๋วจะพามาไล่สเกล pentatonic นะครับซึ่งตำแหน่ง root อยู่ที่สายที่6นะครับมาดูสเกลแรกกันเลยนะครับตามชาร์ตที่ครูตั๋วได้ขึ้นให้นะครับสเกลแรกคีย์แรกครับเริ่มจากสายที่6ครับช่องนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว F นะครับต่อไปตัว A flat ครับ นะครับ B flat B flat นะครับ C E นะครับ F A flat ครับ B flat C E flat ครับ แล้วก็ F แล้วก็ A flat ครับ นะครับ ง่ายที่สุดนะครับเราก็พยายามฝึกนะครับด้วย pattern ของ minor ก่อนนะครับเราอาจจะกดคอร์ด minor ก่อนก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ไล่ตามว่า ได้กลับครับ นะครับ เราอาจจะมี metronome ควบคู่นะ one two three four นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้นะครับเวลาเราฝึกนะครับ เราก็พยายามนะครับจำนิ้วไปทีละ pattern นะครับ เป็นคู่สายอย่างนี้ก็ได้ นะครับต่อไป ต่อไป ต่อไป นะครับต่อไป ไล่กลับ นะครับหรือว่าจะไล่กลับเป็นคู่เสียงกัน คู่เสียงนะครับ นะครับ นะครับก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับแล้วก็ฝึกจำนะครับต่อไปแล้วพอเราฝึกจำได้แล้วนะก็จะใช้โน้ตใน F minor แบบ pentatonic root สายที่ 6 ได้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ